สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับขอแจ้งการประชุมเชิงสารละลายนะครับซึ่งจะจัดขึ้นนะครับ Final Call นะฮะเรียกเตือนครั้งสุดท้ายนะครับนะจะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมนะครับมี2รอบ2ตอนนะครับ ตอนที่1นะครับนะจะจัดขึ้นในเสาร์ที่9ตุลาคม64เวลาเที่ยง 45 นะครับถึง บ่าย 4 โมง 15 นาทีนะครับจัด ที่เวลากลางวันนะครับ จะพูดถึงมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติถึงโอกาสนะศักยภาพที่จะเกิด The Crash ในปี 2021 นะครับเกิดเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคได้อย่างไรอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะครับต้องบอกว่านี่คือตอนที่1นะก็มีการปรับเพิ่มนะอัปเดตขึ้นประมาณ10นะถึง 20% นะท่านใดสนใจนะครับนะก็สามารถนะลงได้นะครับ แล้วก็ตามมาในเสาร์ที่16นะครับตุลาคม64เวลาเดียวกันนะครับเที่ยง 45นะครับถึง 4 โมง 15นะครับ จะเป็นการประยุกต์ผ่านมุมมองบรรณาการนะสิ่งที่จะตามมานะครับคืออะไร The Great Reset ในทศวรรษ 2020 นี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับ Debt Crisis วิกฤตหนี้สินแล้วก็ Debt Deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่นะจะ เป็นไปได้อย่างไรนะ อันนี้เป็นตอนที่2นะครับนะต่อจากตอนที่1นะท่านใดที่สนใจตอนใดตอนหนึ่งนะทักเข้ามาสอบถามได้นะครับนะในไลน์ส่วนตัวผมหรือสนใจทั้ง2ตอนทั้งตอนที่1และตอนที่2นะต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็น Final Call นี่คือเรียกครั้งสุดท้ายนะครับเตือนครั้งสุดท้าย นะเพราะว่าโอกาสที่ผมมองเห็น 80% ที่จะเกิด นะ The Crash นะเกิด Great Reset นะครับใน ปลายปี 64 นะมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจตอนไหนตัวหนึ่งก็ทักมาหรือสนใจทั้ง2ตอนนะก็จะให้ส่วนลดพิเศษนิดหน่อยนะครับ ก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599นะฮะต้องบอกก่อนนะครับนะนับจากนี้ไปนะก็จะเห็นว่าทิศทางของธนาคารกลางนะสหรัฐธนาคารกลางยุโรปนะเริ่มพูดกันถึงคำว่า taper taper ก็คือการลด QE ลดการเข้าไปหนุน นะใน ตลาดการเงินนะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าตลาดทุนตลาดการเงินทุกวันนี้มันอยู่ได้ด้วย QE นะถ้าถอนลดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น นะท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมเสก9599นะครับ Final Call เรียกครั้งสุดท้ายเตือนครั้งสุดท้ายนะครับ ส่วนท่านที่สนใจในตอนที่3ซึ่งเป็นตอนต่อจาก2ตอนแรกต้องรอนะครับ เพราะผมมองว่าถ้าเกิดยังไม่เกิดนะสิ่งที่ผมคาดการณ์จะเกิด Big Crash นะครับหรือว่าเกิด Great Reset เนี่ยที่ ตามมาเนี่ย ตอนที่3นะครับนะผมก็จะรอออกไปนิดนึงนะจะเป็นช่วงปลายปี64ถึงต้นปี65นะครับนะท่านใดที่สนใจนะติดตามก็รอสักนิดหนึ่งนะ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับนะเพื่อให้มุมมองนะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะครับนะมองโลกตามที่มันเป็นจริงมองเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยตามที่มันเป็นจริง มองให้เห็นความจริงนั่นเองนะออกจากภาพนะมายาที่บิดเบือน อยู่กับความเป็นจริงนะครับและมีเป้าหมายที่ถูกต้อง ประการแรกนะครับเรามองเห็นความสำคัญของความจริงมากน้อยแค่ไหนปัจจัย4นะภาพที่ผมอธิบายฟังก็คือเรื่องอาหารการกิน นะครับอันเนี้ยทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นความจริงที่ทุกคนตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องมีอาหารนะครับ นะธรรมดาเราก็ทานกัน3มื้อ นะหรืออย่างน้อยนะครับนะแม้แต่นักบวชเองก็ จะต้อง ฉัน1มื้อนะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ทานน้อยก็เหลือ2มื้อก็มีนะแต่ว่าต้องกินฮะไม่กินนี่ร่างกายมันอยู่ไม่ได้ นะกินอาหารดื่มน้ำเพราะนี่คือความจริง มองให้เห็นความจริง นะครับนะความสำคัญของความจริงปัจจัย4อาหาร นะทำอย่างไรเราถึงจะมีอาหารกินทุกมื้อ นะครับทำอย่างไรเราถึงจะมีที่พักที่หลบแดดร้อนฝน นะหนาว นะหลบพายุ นะครับหลบ พวกแมลงสัตว์ทั้งหลาย นั่นคือที่อยู่อาศัย นะที่พักหลับนอนนะหลบแดดฝน แล้วก็ในยุคสมัยนี้นะครับสำหรับชาวบ้านฆราวาสนะ อย่างพวกเราเนี่ยนะครับก็คือจำเป็นต้องมียวดยานพาหนะในการเดินทาง สิ่งเหล่านี้คือความจริง มันคือความสำคัญของความจริง นั่นคือปัจจัย4นะครับอาหารที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ก็คือความจริงที่ต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเงินมีความจำเป็นสำคัญนะครับ ทุกคนจะต้องมีเซฟวิ่งมีเงินเก็บเงินออมใช้ในยามฉุกเฉินเราเห็นแล้วว่าในท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ใครที่ไม่มีเงินเก็บเงินออมนี่ยากลำบากนะฮะเราจะเห็นธุรกิจต่างๆนะมีการล็อกดาวน์มีการปิด นะรายได้หดหายไปใครไม่มีเงินเก็บเงินออมนี่เดือดร้อนจริงๆเพราะเงินนี่ใช้ได้นะในการซื้ออาหารการกินเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคใช้ได้ในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะใช้ได้ ในการจ่ายค่าเทอมนะค่าเล่าเรียนบุตรหลาน เพราะฉะนั้นเงินมีความจำเป็นและมีความสำคัญ หรือบางท่านนะครับนะก็มีทองคำเก็บไว้ตามที่เล่าให้ฟังนะครับ สภาวะความพลิกผันผันผวนทางเศรษฐกิจการเงินโลก จากเงินฝืดอยู่ดีก็เกิดเงินเฟ้อที่เราเห็นในประเทศนะอย่างเช่นในสหรัฐในยุโรปเงินเฟ้อมาแล้วนะครับ ข้าวของราคาแพงขึ้น กำลังซื้อของเงินลดต่ำลงนะครับและตัวที่จะป้องกันเราในภาวะเงินเฟ้อก็คือทองคำอ่ะ เพราะทองคำนี่ประวัติศาสตร์โลกหลายพันปีนะมันคือตัวปกป้องเป็นตัวป้องกันเงินเฟ้อเป็นตัวเก็บรักษานะความมั่งคั่งของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือความจริงฮะ ด้วยความจริงนี่แหละครับผมถึงบอกว่านะทุกท่านเนี่ยนะต้องเก็บ นะต้องมีสิ่งของเหล่านี้ นี่คือความสำคัญของความจริงคือปัจจัย4เงินสดแล้วก็ทองคำในภาวะความพลิกผันผันผวนการเปลี่ยนแปลงของโลก ประการต่อมาคือทุกคนเข้าใจหรือเปล่า ว่าเงินกระดาษ fiat currency เนี่ย มันสร้างมาได้อย่างไรผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในโลกยังไม่รู้เลยฮะเงินสร้างมาได้อย่างไร ก็แล้วแต่รัฐบาลแล้วแต่ธนาคารกลางจะสร้างมาแล้วกันหน้าที่ของเราคือเราไปหาเงิน หลายคนเหน็ดเหนื่อยทำงานเหน็ดเหนื่อยเอ๊ะทำไมหาเงินไม่พอใช้ ปากกัดตีนถีบแล้วก็หาเงินไม่พอใช้เพราะไม่รู้ฮะว่าเงินนี้สร้างมาได้อย่างไร แล้วเขาพิมพ์ออกมาได้มากน้อยอย่างไรเพราะอำนาจการพิมพ์ไม่ได้อยู่ที่มือประชาชนนะมันอยู่ที่ นะรัฐบาลอยู่ที่บรรดานะธนาคารกลาง เพราะนั้นมายาของเงินกระดาษเนี่ยก็คือเราเข้าใจนะเงินมันสร้างได้อย่างไรทุกวันนี้เงินกระดาษไม่มี back ด้วยสินทรัพย์ทาง ไม่มีการ back ด้วยสินทรัพย์ที่แท้จริงอย่างเช่นทองคำย้อนไปก่อนปี 1971 ที่เงินดอลลาร์ยัง back อยู่ด้วยทองคำแล้วเงินกระดาษอื่นๆก็ไปเทียบกับเงินดอลลาร์อีกทีนึงแต่ทุกวันนี้ดอลลาร์กับทองคำไม่ได้ยึดโยงกันฮะ เงินดอลลาร์ก็เคลื่อนไหวอิสระของมันไป นะส่วนเงินกระดาษอื่นก็ไปเทียบกับดอลลาร์อีกทีนึงก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้ค่าที่แท้จริงของเงินกระดาษอยู่ที่ไหนฮะ เป็นการอุปโลกสร้างขึ้นนะในมูลค่านะตามความต้องการนะตามความเชื่อมั่นเท่านั้นเองฮะ นี่คือมายาของเงินกระดาษนะมันสร้างมาได้อย่างไร นะครับแล้วไอ้เงินกระดาษเนี่ยมันก็พยายามเอาไปฝืนไซเคิลและวงรอบวัฏจักรนะ เพราะทุกครั้งที่เกิดสภาวะเศรษฐกิจนะที่มันไม่ดี เกิดสภาวะนะที่ เขาเรียกว่ามันเป็นไซเคิลวงรอบวัฏจักรของมันนะซึ่งเรารู้จักกันดีในธรรมชาตินะเขาเรียกว่า boom bust cycle นะมันมีความรุ่งเรืองก็มียุคตกต่ำนะมันมีการขึ้นก็มีการลงนะมีการเกิดก็มีการดับ แต่มายาของเงินกระดาษนี่ครับนะที่มันสร้างออกมานะที่อำนาจการพิมพ์นะของรัฐนะของธนาคารกลางพิมพ์มันออกมาได้นะตามเท่าที่นะบรรดา ผู้มีอำนาจจะทำมันออกมา เงินเหล่านี้นะครับได้เข้าไปนะบิดเบือนนะไซเคิล วงรอบวัฏจักรนะตามธรรมชาตินะทางเศรษฐกิจ นะทางธุรกิจต่างๆนะ มันไม่เป็นไปตามนะไซเคิลปกติ เราจะเรียกว่า ตลาดนะเศรษฐกิจมันเกิดการบิดเบือนเกิด distortion ก็ได้ นะซึ่งมันก็ เราไปดูได้นะฮะข้อมูลนะไซเคิลของมันนะในวงรอบวัฏจักรของมันเนี่ย นะแทนที่ว่ามันจะเกิดการ เขาเรียกว่า reset ตามธรรมชาติของมันนะมันมีช่วงขึ้นก็มีช่วงลงเนี่ย แต่บรรดาธนาคารกลางต่างๆนะที่มีเครื่องมือ นะที่มี สิ่งที่เชื่อว่าเป็นอำนาจนะในการดูแลเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเงินเนี่ย นะพวกเขาเหล่านี้นะครับใช้วิธีการนะครับ สร้างหนี้สิน นะขยายหนี้สินสร้างหนี้สินขยายหนี้สินสร้างหนี้สินแล้วพิมพ์เงินพิมพ์เงินพิมพ์เงินมาทุกครั้งที่เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินเขาจะใช้โมเดลนี้ นะจากในธนาคารกลางรุ่นแล้วรุ่นเล่าจะทำแบบนี้มาในตลอดนะ สองสามทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้เงินเหล่านี้ไหลเข้าไป นะแล้วมันเกิดการไม่สมมาตร นะในเศรษฐกิจการเงินระหว่างภาคเศรษฐกิจการเงินกับภาคเศรษฐกิจแท้จริง เกิดลักษณะเรียกว่าฟองสบู่ขึ้นในสินทรัพย์ทางการเงินนะเช่นในหุ้น นะในพันธบัตรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ลักษณะของมันก็คือมีลักษณะ over value ฮะมันมีมูลค่าสูงเกินกว่าที่มันควรจะเป็นนะซึ่งบรรดากูรูนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์หลายท่านมองเห็นนะก็มาบอกเตือนกันว่าตลาดอยู่ในสภาวะของฟองสบู่ over value นั่นเอง นะด้วยการบ่งบอกถึงดัชนีชี้วัดต่างๆนะที่สะท้อนออกมานะว่าตลาดต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เสถียรนะครับ นะเป็นเพราะว่ามายาของเงินกระดาษนะที่มันสร้างขึ้นมานะโดยการที่ไม่มีอะไรนะไปถ่วงดุลมันนะสร้างขึ้นมานะตามที่บรรดานายธนาคารกลางยักษ์ใหญ่เห็นว่าจะต้องสร้างแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตร่วมกันนะ ก็พยายามจะฝืนไซเคิลและวงรอบวัฏจักรต่างๆนะเราจึงมองเห็นนะตลาดทุกวันนี้มันไม่ยึดโยงกับเศรษฐกิจที่แท้จริงหลายครั้งดูเหมือนว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีแต่ว่าตลาดมันขึ้นเอาขึ้นเอานะเป็นall time high นะสูงตลอดเวลา นะนี่คือประการที่ผมเล่าให้ฟังนะครับมองให้เห็นความจริง นะออกจากภาพมายาที่บิดเบือนนะครับ นะให้อยู่กับความจริงนะครับ แล้วเราทราบไหมครับว่าฟองสบู่นะในสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยนะมันเกิดขึ้น นะฟองสบู่ต่างๆนะที่เรามองเห็นเนี่ยนะมันเกิดขึ้น นะครับ และต่อมาก็คือว่าโมเดลและเครื่องมือของบรรดาธนาคารกลางเนี่ยนะครับเขาก็พิมพ์เงิน QE ออกมานะพิมพ์กันนะคือทุกครั้งที่เกิดวิกฤตก็พิมพ์ QE นะแล้วก็ควบคุมดอกเบี้ยให้ต่ำนะลดดอกเบี้ยให้ต่ำนี่เรียกว่านโยบาย นะ ดอกเบี้ยเป็นศูนย์นะ zero interest rate policy เครื่องมือของเขานะก็คือทำยังไงให้อัตราดอกเบี้ยมันต่ำเข้าไว้ แล้วก็สร้างหนี้สินพิมพ์เงินสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมาเติมสภาพคล่องเข้าไปเพื่อดันเศรษฐกิจนะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโต นะมันเลยพยายามฝืนไซเคิลวงรอบวัฏจักร มันเลยทำให้เกิดฟองสบู่ในสินทรัพย์ทางการเงิน นะที่เราเขาเรียกว่า เกิดเงินเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินนะครับ asset price inflation นะครับ ก็เลยทำให้ดูเหมือนว่ามีคนเพียงไม่เท่าไหร่นะที่ได้ประโยชน์นะคนกลุ่มเล็กๆนะในตลาดการเงินนี้ได้ประโยชน์นะครับจากการใช้โมเดลแบบนี้นะครับของธนาคารกลางต่างๆนะโมเดลและเครื่องมือนะของบรรดาธนาคารกลางต่างๆนะ ผมถึงบอกนะครับเรามองให้เห็นความจริงนะที่มาชวนคุยกันเนี่ยมองให้เห็นความจริงนะออกจากภาพมายาที่บิดเบือน นะพยายามอยู่กับความจริงแล้วก็มีเป้าหมายที่ถูกต้อง นะครับ เมื่อเรามองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันก็ไปสอดคล้องกับ นะสภาวะของหนี้สินโลกที่มากขึ้นมากขึ้น นะจากการใช้โมเดลแบบนี้ นะก็คือพิมพ์เงิน QE เติมเข้าไป เงิน QE ต่างๆเหล่านี้ได้มาจากไหนฮะได้มาจากการสร้างหนี้สินเพิ่มมากขึ้น ทำดอกเบี้ยให้ต่ำไว้นะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้โตขึ้น นะครับ มันสภาวะหนี้สินนะครับมันก็ขึ้นมามากมายฮะ นะภาวะหนี้สินนะก็ decoupling คือแยกคือมันลองสังเกตนะครับกราฟมันนะระหว่างหนี้สินกับ GDP โลกมันค่อยๆแยกออกจากกัน นะพูดง่ายคือหนี้สินเพิ่มแต่ GDP มันไม่เพิ่มตามหนี้สิน ถ้าดูแบบนี้ในเชิงทฤษฎีก็คือว่ามัน ไม่มีทางนะที่จะไปคืนหนี้สินเหล่านี้ได้ด้วยรายได้ GDP ของโลก นะยิ่ง เกิดสภาวะโควิด -19 ฮะ ยิ่งแย่ฮะ เพราะว่า GDP มันตกครับ นะเราเห็นกราฟสีม่วงนะครับ มันต่ำลงฮะ แต่ว่าหนี้สินเส้นสีแดงนะครับเส้นตัวนี้หนี้สินนี่เส้นสีน้ำเงินนะครับนะมันสูงขึ้นนะ เราจะเห็นว่าแกปมันยิ่งกว้างขึ้นช่องว่างนะระหว่างหนี้สินกับ GDP ยิ่งกว้างขึ้นในทางทฤษฎียิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่นะที่จะไปคืนหนี้สินเหล่านี้ด้วย GDP ของโลก อัตราส่วนหนี้สินต่อ GDP โลกยิ่งพุ่งสูงขึ้นนะครับ ถ้ามองในทางทฤษฎีแล้วไม่สามารถจะคืนหนี้สินนี้ได้เลย นะสภาวะนี้ยิ่งแย่กว่าตอนเกิด ยิ่งแย่ก่อนที่จะเกิดโควิด -19 นะมันโครงสร้างแบบนี้กำลังบอกว่าเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินโลกมันอ่อนแอลง นะด้วยหนี้สินที่สูงขึ้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะด้วยโมเดลแบบเนี้ย กูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติก็มองว่าบรรดา นะคนที่เก็บเงิน saver บรรดาคนที่อายุน้อยๆนะ ก็มองไม่เห็นว่าทำไมต้องไปเก็บเงิน ทำไมต้องมีเงินเก็บเงินออม ก็เอาเงินเก็บเงินออมเหล่านี้ไป ลงทุนเก็งกำไร กลายเป็นนักลงทุนประเภทเก็งกำไร ในตลาดที่ผลตอบแทนสูงอย่างเช่นในตลาดทุนตลาดหุ้นซึ่งมัน all time high สูงตลอดเวลา มัน new high ตลอดเวลา นะบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติก็เตือนว่าระวังติดกับดัก ติดกับดักของหนี้สิน นะระวังติดกับดักของหนี้สิน ระวังติดกับดักว่าไปเล่นในตลาดทุนตลาดหุ้นซึ่งมีการแกว่งตัวสูงมีความเสี่ยงสูง นะครับยามที่มันไปต่อไม่ได้ในระบบเนี่ย นะอาจจะมีการ crash ลงมานะก็จะเสียหายหมดนะไม่เหลืออะไรเลย นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงมาชวนพูดคุยกันนะครับนะให้ นะบรรดานะผู้ฟังในช่องผมเนี่ยนะได้ขบคิด ได้มองให้เห็นความจริงนะออกจากภาพมายาที่บิดเบือนนะครับอยู่กับความจริงและมีเป้าหมายถูกต้องนะครับเป้าหมายถูกต้องคือเราอยู่เพื่ออะไรครับ นะเราอยู่เพื่อความต้องมีปัจจัยสี่ที่เราถึงจะอยู่ได้ฮะ เราอยู่เพื่ออะไรครับเราอยู่เพื่อนะจะอยู่แล้ว นะมีการเติบโตที่ยั่งยืนนะครับ มันสิ่งที่จะเกิดการเติบโตที่ยั่งยืนไม่ใช่การสร้างหนี้สินนะครับแล้วอาศัยเงินนั้นนะครับไปขยายแล้วไม่มีทางที่จะจ่ายหนี้สินคืนได้แต่มันอยู่ที่เศรษฐกิจพอเพียงฮะ ทางรอดฮะ ผมบอกว่าอย่ามองทุกอย่างเป็น linear ขณะนี้ผมกำลังมองเห็นผู้คนเนี่ยนะพยายามจะมองทุกอย่างเป็น linear นะว่าวัคซีนมาแล้วเรากำลังฟื้นแล้วทุกคนกำลังมองไปในอนาคต แล้วมองแบบเส้นตรงว่าเรากำลังจะขึ้นแล้วเป็นเส้นตรง แต่เราไม่เคยคาดนะครับ นะว่ามันจะเกิดการ อะไรข้างหน้า มันมีจุดหักเหอะไรข้างหน้า นะผมเห็นหลายภาคส่วนมาเปิดตัวเปิดประเทศนะครับนะรับคนเข้ามารับคนเข้ามาซึ่ง เรากำลังมองแบบ linear นะเราไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งที่เราผิดพลาดนะจาก ปี2ปี5ปีที่ผ่านมาว่าเรามองแบบ linear ไม่ได้ฮะ เพราะอันนี้เป็นลักษณะของ disrupt change มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่หักเห นะคิดแบบนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะอยู่รอดปลอดภัยในการฟื้นตัว ใช้เศรษฐกิจพอเพียงฮะ ถ้าเรามีเศรษฐกิจพอเพียงนะถ้าเรารู้จักเก็บรู้จักออม รู้จักขยายนะอย่างระมัดระวัง อันนั้นคือทางรอดนะครับ อย่ามองทุกอย่างเป็น linear นะครับให้เตรียมตัวรับมือ นะ Great Reset ที่จะมาในทศวรรษ 2020 ซึ่งผมมองเห็นว่า นะโลกจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะครับฟองสบู่นี้มีสิทธิ์ที่จะแตก เป็นไปตาม Great Reset เป็นไปตามไซเคิลวงรอบวัฏจักร 90 ปี 100 ปีนะครับ นะจึงมาเล่าสู่กันฟังนะก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ